นี้ที่จะมา เรียนท่านผู้ว่าว่า ทำไมถึงปิด ปิดเพราะอะไร นะครับ ปิดด้วยเพราะว่าโควิดใช่ไหม โควิด นี่นำพาหนะมาจากพม่าจริงไหม จริงๆพาหนะเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับโรงเชือด นะ เพราะโรงเชือดเนี่ยเราเชื่อมีการจัดการที่ดี 1. โรงเชือด เป็นเฉพาะกลุ่ม นะ อยู่ห่างแหล่งชุมชน มีเขตรั้ว กั้นมิชิด นะ ที่พักของเด็ก เข้าออกสามารถตรวจได้ แล้วมีการสแกนเข้าออก ทุกวัน คนงานไม่มีการออกไปเที่ยว ทำไมจะปิดโรงเชือด นะสอง ถ้าปิดแล้ว มีการเยียวยาผลกระทบหรือไม่ เนื่องจากโรงหนึ่งเนี่ยก็มีคนงานไม่ต่ำกว่า20 ถึง 100แล้วคนงานพวกนี้จะปล่อยไปแบบไหน หรือจะปล่อยแบบสมุทรสาคร ปล่อยให้คนงานเพ่นพ่านออกไปอย่างนี้มันจะเลวร้ายกว่าเดิมหรือไม่ นะสามผลกระทบ นะครับ จะลืมว่าต้นตอ 1ผู้เลี้ยงสุกร จะขายให้ใคร นะครับ โรงเชือดไม่มี เชือดออกมาผู้บริโภคจะบริโภคอะไร ต้องไหมสินค้าถ้าแพงขึ้น ควบคุมได้จริงหรือไม่